กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้มีผมเองต้นกล้ากับช่อง Lucky MT Player X นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม ZO ผมพอดีผมเลื่อนผ่านไปเจอคลิปใน YouTube ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ หลัก 2 ล้าน sub เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังคนหนึ่งเลย ผมก็ชื่นชอบเขาก็เลย มาลองเล่นดูนะว่ามันจะมันกันขนาดไหนกันเชียว เห็นเขาเล่นแล้วสนุกดีก็เลยจะมาลองเล่นกับพวกกลุ่มผม แล้วก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูความฮาของพวกผมได้เลย let's go ก็อธิบายเกมนี้ก่อนก็คือเกมนี้เป็นเกม
รับดาบโชว์ไปหน่อย อย่า
ซามูไรให้ตีกันขำๆกันแบบเป็นแนว battle นะใครจะสู้กับใครก่อนครับ
เคารพก่อนเคารพก่อนสู้
มันจำได้ว่ามันมี emote อยู่นะ
เคารพก่อนสู้
เฮ้ยกดตัวอะไรอ่ะ
โลกอะ
ตัวคิวตัวคิว
โอ้นี่ไงคิว แล้วเลือกไงเอ่ย
อย่าประหารกูกูนั่งอยู่อีดอก
โอ้อะฮาริกาโต
เลือกก็แค่เลื่อนเมาส์ไป
ใครจะสู้กันก่อน
ไม่รู้
อ่ะปะ
ศึกที่หนึ่ง
เอามาไอ้วิกไปก่อนกูจะสู้ไอ้ยิงเอง ไอ้วิกออกไปไอ้วิกออกไปออกจากสนาม ก่อนจะสู้
โค้งคำนับ
โอนิจิวะ
เอาโค้งไม่ติดแป๊บหนึ่ง
3 2 1
ไป
โอนิจิวะ3 2 1เข้ามาได้ เอื้อ <laughs> กำลังเต้นเลย
เคารพศพก่อน เอา
โอ้ตอนนี้กลายเป็นวิญญาณ โอ้ถูทวน เจอ
ไอ้หนุ่ม
ไม่ยอมนายหรอกฉันจะเป็นที่เหนือตาลาให้ได้
เอามา ไอ้แข่งสองคน
ไม่เป็นไรฉันจะดูพวกนายตีกัน
คือ
เออ
เฮีย
มา
สเต็ป
กระโดด เอ้ยเฮียท่าเขาเยอะ ตัดตีนไม่ได้เหรอ
ตามไป
เฮียน่ารำคาญชิบหาย
โอ้ย
เขียนขาด
ลมปานไปจุ
จุ๊บจุ๊บ เขียนสเต็ปโอ้ย
ลมปานเป็นไงล่ะลมปาน ลมปาน
ลงไปเลยลมปาน ไอ้ลมปาน
ลมปานไหลเชี่ยว
โคตรเหี้ยเลย
คนพวกนั้นน่ะ มาซะ มาให้หมด เฮ้ย
เฮ้ย
ใครตายแล้ว
ลมปานแล้วแค่กระโดด
สเต็ปใหม่อย่าลอก
โอ้ย ไอ้เหี้ย ใครเหี้ยมันท่าอะไรวะเนี่ย
มาดิ เราใช้ได้ลงแหวน
ลมปาน
โอ้ย ตัดขาทิ้งทีสิ
หายปะ
เอ้ามันมีใครวิ่งผ่านหน้าเราไหม มีคาถาลอยตัว
How to
คาถาลอยตัว
คัปเตอร์ไม่ไผ่
ไอ้หนุ่มนั่นมันก็หาทางมาไม่ได้ เห็นเดินผ่านหน้าหลายรอบแล้วยังไม่เห็นทางจริงๆหรอ
เจ้ายังไม่เห็นหนทางเลยนะ
เอาฟันเรียก ซ้ายซ้ายซ้าย
วิชาลอยตัว
นั่งรอ นั่งรอมาเลยวิชาลอยตัว
วิชาลอยตัว
ข้าได้ผมพร้อมพลังมาแล้ว เรียกคนที่เจ้าอยากตีได้เลย
โอ้
จะไม่ยอม เฮ้ยพันกรและทีมทานของฉัน จิตอาฆาตอะไรทำให้ฉันมาเกิดใกล้
เฮ้ยกลาง
ฮึบ
มึงโดนกูพันกรและทีมทาน โอ้ยตกเขาตาย
โดนเคาะโดนเคาะหัวนางมงเลย
เมง ฉันจะไม่ยอมด้วยจิตใจอาฆาตแค้นของฉัน พันกรและทีมทาน
โอ้
ด้วยการตายกว่าเกือบ40 ครั้งของฉัน
กูจะ50แล้ว
เราจะปล่อยเขาทิ้งกัน เพลงเต็มหัว
กูมาด้วยความคาดแค้น
มันก็ไล่เทียมทานเหี้ยเต็มหมุนติ้ว
มาประลองดาบดวลครั้งสุดท้าย
ขอลบก่อน
เคารพอาริกาโต
อย่า
ด้วยพลังดาบที่ฉันมี
ในพันกรและเทียมทาน
ครั้ง ในการตาย50 ครั้ง ต้องมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม
กูฝึกฝนก่อนแล้วกัน เราปล่อยเขาตีกันไป ข้านางฝึกฝนอยู่
นั่งฝึกฝนบำเพ็ญเพียรนั่นเลย
เจ้าจะเห็นว่าข้านางฝึกฝนอยู่ตรงน้ำตก ข้าฝึกกับท่านอาจารย์ของฉัน
นั่ง อาจารย์อะไรครับชี้ฟู
No ชี้หลายชื่อนาหลี
นะ
ข้ากลับมาแล้วข้าหาพวกเจ้าไม่เจอโอ้นั่นไง พันก่อนและเทียมทาน
เข้ามา
กูหลอนตัวข้างบนมากกว่ามึงอีก
ดาวยูไล
โอ้ ยหัวกู
ยูไล
แบบอยู่ไรเลย ฉันแบบเป็นเพียรเป็นเวลา300,000 ล้านปี
ไม่ยอมพันกรและเทียมทานของฉันน่ะ
ฉันแพ้มากกว่า77 ครั้ง
ฉันไม่ยอม ทำไมกูฟันไม่โดน หมื่นกว่าและเชี่ยวชาญ ร้อย
ใครโดนหมื่นกรวะ
จะตายครบร้อยแล้ว
อีฉันหันหลังให้ด้วยวิ่งมาเลย โอ้ยกลัว
ดับไลท์เทนนิ่ง
กูขอเกิดข้างบนสิเอากูมาเกิดข้างล่าง
ฮึบ ฮึบ
ใครก็ได้ซอยคอยเนี้ยกูไม่เกิดใหม่
มาอีก2 คิวอีกต้องตาย
กูไม่เกิดใหม่ซอยคอยเนี้ย
ฉันน่ะเป็นคนที่ช่วยเจ้าเอง
เอา มาเกิดตอนที่รีสปาวเพื่อที่โอ้ยเฮียตายฟรีดอกหนึ่ง
ปิดเกมในฝ่ามืออยู่ไรเรื่องกัน
ไม่นะท่านอาจารย์ ฉันขอดาบเล่มใหม่หน่อยท่านอาจารย์ ขอบคุณมาก
เออ
ตกเข่าไปซะ เจ้าน่ะจะมีแข็งมีความแข็งแกร่งมากพอ
ไอ้มัน
ฉันได้ดาบเล่มใหม่มาแล้วฉันจะไม่ยอมแพ้พวกแกหรอก
ในดาบเล่ม
หาขวมึง
ปานวาลีระเบิดน้ำอ้า
ระเบิด ตัวระเบิดไปเลย
หาเชี่ยเลยกูไม่เคยได้ยินเลย
ผ่านวาลีระเบิดน้ำตูมกระเด็นลงน้ำ
มาแล้วหมื่นก้อนและเชี่ยวชาญ
เกียร์สี่
สองคิวสุดท้ายของฉันน่ะ พวกมึงต้องตาย
เฮ้ยเหี้ยเป็นคนแจม โอ้ย
อยู่สุดท้าย
เพียงแค่หนึ่งคิวฉันก็จะเป็นหนึ่งในใต้ล่า โอ้โหมึงอย่าวิ่งมาลุมกูแบบนั้นสิ ฉันจะไม่ยอมตาย
โอ้
นี่
ย
โอ้ย
ตัดหัวพิฆาต
ไม่นะ
เข้ามาใครฆ่าข้าก่อนไป เชิญเข้ามาตั้งการ75
โอ้
ไลท์ที่หนึ่ง
เฮ้ยฉันไม่ยอม
ตายครบร้อยแล้ว
ฉันกำลังวิ่งไป โอ้ยพาขวามึง
เฮ้อ
แป๊บนึงฉันได้ยินเสียงคนข้างบน อย่าลุมกู โอ้ย แขนขาดแล้ว โอ้ท่านอาจารย์หวัดดี
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม Roblox ใน MapZO นะครับ ถ้าเกิดสนุกดูสนุกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใน EP ต่อไป ไว้เจอกันใน EP หน้านะครับ บ๊ายบายบูม